ยามยังน้อยให้เจ้ามันเฮียนคุณ บุญเฮามีสิยศสูงเพียงฟ้า ไปพ่ายหน้าหาเงินได้ล้านหมื่น ไปผู้ความโหตื่นเงินเบี้ยบอกแก่นทงเจือเอาจำเอาเด้อลูกหลานเด้อ มีเด็กเลี้ยงแกะผู้หนึ่ง เป็นคนเว้าจาเหลวไหล บางเทื่อ บ่มีเรื่องอีหยังกับปั้นน้ำเป็นโตก็คือสร้างเรื่องเท็จให้เป็นเรื่องจริงขึ้นมา เพื่อหลอกคนเล่น อยู่มามือหนึ่ง เด็กหน่อยผู้นั้นก็นำฝูงแกะไปเลี้ยงที่ปุละ ตีนเขาหิม ทงมองหนึ่งปุละ ขณะที่ฝูงแกะกำลังกินหญ้าอยู่นั่นเขาก็เกิดขึ้นมวนขึ้นมา จึงทำท่าแลนหน้าตาตื่นไปห้องตะโกนบอกชาวบ้านซอยแน่ซอยแน่ว่าหมาป่าฝูงใหญ่พากันมากินแกะไปบ่อยหลายโตแล้วซอยแน่ซอยแน่ว่า พวกชาวบ้านที่กำลังเกี่ยวเข่าอยู่ใกล้บริเวณนั้น ได้ยินเสียงเด็กหน่อยฮ้องให้ซอยก็ตกใจพากันถือเกี่ยวถือไม้ แล่นมาสิมาซอยแต่ว่าพ่อไปหอดไปถึงเห็นแต่ฝูงแกะกินหญ้าอยู่ บ่เห็นมีหมาป่าจักโต ก็เลยได้ถามเด็กเลี้ยงแกะนั่นว่าไสล่ะหมาป่ามันอยู่ไสล่ะพวกเฮาสิซอยจัดการให้ไสล่ะหมอน้อยอยู่มองได้ล่ะว่า เด็กเลี้ยงแกะพอเห็นผู้หลักผู้ใหญ่มาแจงสั่นก็หัวขวัญหัวเตอะหัวเตินชอบใจถือใจที่หลอกผู้ใหญ่ให้แลนมากเกอ ก็เลยตอบไปบอกว่าบ่มีหมาป่ามังใดดอก คอยล่องห้องเล่นมวนๆไปจังสละบ่มีดอกหมาป่าน่ะ พวกเจ้าบ้านที่พากันแลนมานั่นพอหูว่าถือตัวถือหลอกก็โกรธจึงพากันกลับไปด้วยความบ่พอใจเป็นอย่างยิ่ง อยู่ต่อมาบ่ดนบ่นั่นเด็กน้อยผู้นั้นก็ต้อนฝูงแกะมาเลี้ยงหมองเก่าอีก ขณะที่กำลังเลี้ยงแกะอยู่นั่น เขาก็แนมเห็นหมาป่าฝูงใหญ่แล่นกันมาหมองที่ฝูงแกะของเขาน่ะล่ะ เมื่อเห็นจังสั่นเขาก็เลยฮ้องตะโกนบอกเจ้าบ้านบอกว่ามาแล้วมาแล้วซอยแน่ซอยแน่หมาป่าฝูงใหญ่พากันมากินแกะไปหมดแล้ว พวกชาวบ้านได้ยินเสียงเด็กเลี้ยงแกะฮ้องให้ซอยคือเก่าก็คิดว่า เจ้านี่มันหลอกเอาเล่นอีกเด้เนี่ยมันฮ้องเนี่ยหลอกเอาเล่นอีกแล้ว จึงบ่มีผู้ใดมาซอย ฝูงหมาป่ากำลังหิวจัดกะแลนเข้าไปห้อมล้อมกัดกินแกะจนเบิดฝูง เด็กน้อยผู้นั้นก็แลนฮ้องให้กลับมาบอกพ่อบอกแม่อยู่บ้านว่าอีพ่ออีแม่หมาป่ามันพากันมากินแกะของเฮาเบิดแล้ว พ่อแม่ได้ฟังจังสังก็ตกใจจึงสอบสวนทวนความเบิ่งกะฮู้ว่าเหตุที่เกิดความเสียหายเทื่อนี้ ก็เพราะลูกชายของตนเคยเว้าจาเหลวไหล จนเมื่อเกิดเหตุขึ้นอีหลีกับบ่มีผู้ใดเชื่อ จึงได้เฆี่ยนตีลูกชายเพื่อเป็นการสั่งสอนว่าต่อไปอย่าเว้าจาเหลวไหลจังสันอีกอย่าขี้ต้มขี้ตั๋วจังสันอีก นิทานเรื่องนี้จบลงจังสี่ญาติโยมสุขโสกันนิทานเรื่องนี้สอนให้เฮาฮู้ว่าคนที่เว้าจาเหลวไหลขี้ตั๋วหลอกลวงที่บ่มีผู้ใดเชื่อถือคำเว้านี่ล่ะคำเว้าเนี่ยญาติโยมสำคัญเด้คำเว้า คำเว้านี่สำคัญ ที่บ่มีผู้ใด เชื่อถือเฮาได้ถ้าแม่นเฮาเว้าขี้ต้มขี้ตั๋วนี่น้อยญาติโยมเนาะ เนี่ยเด็กเลี้ยงแกะเห็นบ่นิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะนี่โอ้ยจังแม่นเป็นนิทานที่มีคุณค่าแท้ๆเด้